แม่นุ่นนุ่นอ่ะ
เออห้อยยุ่นได้เลยนะห้อยจรวด
อยากขี่นุ่นอ่ะ
อยากขี่ยนต์
อยากขี่นุ่น
อยากขี่ยนต์ก็ให้ป้าลุงอยู่ต่างประเทศมารับเอาดินแน่ดินอยากขี่ยนต์
โอ้ยขนาดพ่อเกิดก่อนยังบ่ทันได้ขี่เลยลูก
อืม
บ่ยังบ่ได้เคยขี่จักเทื่อใดยนต์น่ะ
พ่อจัน พ่อจันยังบ่เคยขี่ยนต์จักเทื่อ
อืม
ใจมาชีดวนบ่จ้ะ
มันบ่ล่นหรอก เพราะว่ายนต์มันก็บินหนึ่งเดียวบินขึ้นเทิงพุ ดินสิขี่ไปไส
อยากขี่ทางเทศ
ขี่ไปกรุงเทพผู้กรุงเทพผู้ต่างประเทศผู้
ต่างประเทศ
เออเดี๋ยวโทรให้มีตู้เด้อมารับเลยตู้เอ้ยมารับดินแน่ ดินอยากขี่ยนต์
อยากให้แม่ขึ้น
เป็นไข้หยังอันสมอ
ไข้ปอดอักเสบ คออยากแดงแน่
อืม อืม
นี่หนึ่งบ่วงสามเวลา
โดย
เต็มแสลงอยู่เด้อหาซีซี
โดย
เช้าแลง
ซักสองเข็มเด้ <laughs> น้ำมันบ่ออก
ยังเข็มไปมีปัญหาบ่เพิ่นว่า
เออมันไตเข็มตัน
ก็เลยเปลี่ยน
เข็มตัน
เปลี่ยนอีกเข็มหนึงโอ้เพิ่นคือบ่จีดจีดเบิ่งกันบ่ หรือว่าแนวใด
เพิ่นบ่ได้จีดเบิ่งเพิ่นแกะออกมาแล้วเพิ่นจุบเลย
ว้าเนาะ พอสิจีดเบิ่งได้แต่เก่า
ฉันก็ได้เจ็บอันเดียวนี่เด้
มันก็เลยได้เจ็บสองข้างเลยปะลุงเอ้ยเจ็บแฮงแล้วว่ะ
เจ็บเองบ่
เจ็บแฮงอีด่าแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไปสิให้ว่าจะบ่ให้บ่ให้บ่ให้อ่าเซาๆๆๆต่ำๆปึ๊บปึ๊บใช้เกือบเลย
เช้าได้เหิง
เกือบเอามาแล้วเอ้าแหกจุ โอ้ยเตยติเสะ พอจันมากก็แหกมานโลดอันนี้ปลาลุงเลยเนาะโอ้ย
อืม
จักจี้ให้พอจันอยู่ฝุ่นเป็นเดือนก็ได้หรอ มาปุ๊บลูกก็บ่สำบายไข้ขึ้นสูงปั๊บเลย
มันหลับได้นอนพี่น้องเลย
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
แม่เพิ่นเช็ดเบิดคืนเมื่อคืน
เสร็จโตเพิ่น ไข้ขึ้นช่วงที่หนึ่งที่สองอะไร เอ้ยเอาทักทายสบายดีตอนเช้าป้าลุง บ่ได้ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้เนาะลาแล้ว ไข้ขึ้นแฮง เมื่อคืนนี้ยังวัดไข้ให้ป้าลุงเบิ่งอยู่เลยว่าสามสิบหกว่ะ บ่ บ่หลายปานใด ยังบ่มีไข้แต่ว่ากินยาได้เมื่อคืนนี้เนาะ ตอนเฮาถ่ายคลิปเนาะ ไข้บ่สูงไข้บ่ยังบ่มีไข้ปานใดไข้อ่อน
นะจ๊ะ
อืม สบายดีปะลุง จ้าน้องมือนี่น้องมือ เป็นยังไงอากาศบอกปะลุงเนาะ เวียนหัวบ่ เวียนหัวลุกก็บ่ขึ้นเพิ่นว่าสิ ก็เลยบอกชาวกูว่าลาเด้อมื้อนี้มีจักคนลามื้อนี้อยู่นำอยู่โรงเรียนน่ะ
เบ็ด
เบสลา สายน้ำลา อะหยังอันอิหยัง นะนิ้วก่อนล่า
จี
จีกี้ยังเขาเบคอนนี่ยังในแดะหลายหลาย ล่ากันเป็นซิปมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่โรงเรียน
มา มากับผลยูนลงเลยเนาะ
งามที่สุดนะเพื่ออะไรนะ
อืม
อันนี้ตอนไหนท่านที่
ทันได้ทาสี
ดันบิว
เพื่อนบิวบิวไปแล้วบิวไปว่า
ทางเพื่อน
แล้วก็บอกปิดท่าน
มื้อนี้ แล้วไม่ได้ปิดเพราะว่ามีคนเฝ้าอยู่ดี
มีคนเฝ้า
อืม อายห่อนทวนทวน มาปุ๊บฝนตกปั๊บนี่มาดูเลยเอ้ยถนนหนทางเมื่อวานนี่ยังพากันมาแต่โรงเรียนคอนกลุ่มกุ้ม มาวันนี้โดดนี่อึบอึบอึบ
มาเมื่อคืนนี้ก็คือคนกลุ่มๆมาเมื่อคืนนี้
เออ เออฝนตกประมาณ ห้าทุ่มนี่แหละเนาะพอจันได้ยินอยู่บ่
นอน
ตายเนาะ
บ่สบายจักว่าพาไข้มาหาลูกจัก
ไปเลยบ่ได้เนาะ ว่าบ่สบายแต่ว่านี่
ไอ เป็นไอนะ
พอไอ้ก้าวมาเลยอึบอึบอึบ เฮ้ย
อีก้าก็ไปที่กันเหมือน
ไอ้ก้าวกับไป กันไปเรื่อยๆก็ติดกัน
ไม่ใช่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเชอรินบ่ได้ไปมันนี่ลาไอ้ตาธนากรกันล่ะ
เดี๋ยวตาก็บ่
ชรินดากันล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตาจะได้หลักแม่คือเฮา
อยากลาก คันไม่น้องไปก็บ่มีกำลังใจไปแล้วว่ะต้องไป
จะเมื่อยเลยไม่ได้จะเมื่อยเลยไม่ได้
แล้วเมื่อเราเป็นขี้มูกไอ้แล้วนะเราเป็นขี้มูกเราเป็นวัดบางในทางนะโอ้ย โอ้ที่ดูดนะ
เนาะเพื่อสิไปฮอดโรงเรียนเนาะแต่ละมื้อโอ้
อืม เออ อยากเห็นถนนหนทางในขี้งอเพิ่นว่ะ
อืม คร้านฮอดขับรถพู้นแหละแต่ละมื้อ
เออพี่น้อง อืม นี่จะพากันลงไปค่ะ เออลุยลุยลุย
อยู่แล้ว
ลุยแล้ว นี่ยังบ่กินข้าวเลยไม่ได้ต้มข้าวต้มให้กินกับบ่กินกินคำเดียวก็จักกลืนลงหรือบ่ แต่ว่าอยากอ้วกอยากอ้วก
เมื่อคือกินก็ได้ข้าวจ้ะ
เออเมื่อกินก็ได้เนาะ
อืม
อึบ
ไปให้ลุงหมอกวดเบิ่งก่อนยันเป็นไข้อย่างเด้
ไข่
อืม
อึบอึบ
เอ๊บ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 
อัพ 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 พับพับพับ
พับพับพับไป
พับ
เป็น
น้อย
ไข้ขึ้นนี่ได้นี่เนาะ
เออพ่อแม่ให้กินยาได้พ่อมา
อืม
เข่ากูกินกินยาก่อนเลยพี่น้องเนาะ
อืม
เมื่อกี้ก็ใช่
เพราะว่าขี้ห้อนแห้ง มันจะกัดใส่ได้ไม่ได้บอกอยู่ให้กินข้าวจะจังว่าอยากอ้วกอยากอ้วก
มันไข่ เนี่ยเมื่อก็กินข้าวต้มก็ได้
เออเนาะ
อืม
กินข้าวต้มก็ได้
ไม่อยาก
นะ
ทำไม มัน มีข้าวต้มมีบ่
มีแม่ละต้มมาให้เจ้าอยู่
บ่
อืมต้มแม่ละตัก
ต้องเตาแก๊สนะ
เราแก๊สแม่อันนะฮะแม่ละไทยเออขี้มไปกินแล้วตอนนั้นน่ะแต่ว่าแม่ละตัวของดินน่ะแม่ละตักใส่ถ้วยไว้
ตักถั่วไร
แม่น
แต่มันโมหันบอก
บ่เย็นแล้ว
เย็นนะ
ถ้าว่าดินอยากกินเย็นอยากกินร้อนแม่ละก็ไปเว็บให้
อยากกินเย็น
โอ้อยากกินเย็นก็สดกินเด้อไป
ฮะ
มื้อนั้นแม่ละต้มเส้นแซ่บเนาะ
แบบ
แซ่บจุกยอดกินมา
สุดยอด
อืม อืมหายใจก็ง่าย หายใจไวคืนนี้ก็ ค้างอืออืออยู่ เฮ้ยนะ จักได้ไดพอจันก็ได้หน่อไม้มาฝากสองถุง
เดี๋ยว
พี่น้อง
เอาลงให้มีตุ้ยพุ่นหลาย
อ่า
ว่าซื้อเมื่อคืนนี้แวะซื้อทาง ตอนค่ำแล้วเพิ่นกันยัง
อืม
มุงขายกันอยู่พี่น้องไงเนาะ
ไม่ได้เมาวะเมาวะ
หนึ่ง หนึ่งทุ่มเลยมืดแต่ยังขายอยู่ <laughs> เลยซื้อซอยเพิ่น จับเพิ่นเขา เอ่อ อินเพิ่นสิไปนั่นไปจักมัน เยี่ยมบ่
อย่าพอแค่วะ
เออเพิ่นเอานั่นไปฝากเอาหน่อไม้ไปฝากเราอีก
อืม
หน่อไม้
เลย
ไล่พี่น้องไอ้ยาม
มันไม่ไรแล้วยามนี้เนาะอยากเที่ยวเดี๋ยวได้
ใช่แล้ว
อืม
มันสิช่วงมันสิเป็น ตอกมัดเข่าได้เลย
แม่น พอดีแล้วพอจันมาถึงช่วงอันจักตอกแล้วสิเนาะดีเนาะ อืมจักตอกแล้วเมื่อนั้นก็จักตอกทางนาปะตือผู้ยังทางน้ำทางน้ำมีตุ้ยพี่ละบัดนี้ จักเด้อ จักตอกแล้วจังไปอีกเนาะดิเนาะ ไปไปมามา
โหด
ไปเจ็ดแปดมือแปดมือบ่ดิไปทันไป
เข่าหญ้าทำเนาะ
เขาหยาซ้ำ
พี่แต่พี่แต่เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ฮุบใส่สาดขึ้นมาแล้วนะ
หืม
ต้องใส่แบบบ่ต้องใส่ตรงกับเข่า
ปั่นแล้วเนาะฝนบ่ตกใครดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกอยู่บ่สิบสอบเนาะ
อืม
ชนะข่อย
<laughs> ย่านแต่ว่า เกี่ยวโดนฝนตกห้ำดอกห่วย เฮาบ่ได้สิบสองซ้ำละ
สิมันสิได้อยู่สามให้เนี่ย
อืม ไปจ้ะตัดเมื่อยแขนได้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว
แม่ยุ่นด้วยนะ
เออห้อยยุ่นได้เลยนะห้อยจรวด
อยากขี่ยุ่นอ่ะ
อยากขี่ยนต์
อยากขี่ยุ่น
<laughs> อยากขี่ยนต์ก็ให้ป้าลุงอยู่ต่างประเทศมารับเอาดินแน่ดินอยากขี่ยนต์
โอ้ยขนาดพ่อเกิดก่อนยังบ่ทันได้ขี่เลยลูก
อืม
ก็ยังบ่ได้เคยขี่เทื่อใดยนต์น่ะ
พอจัน พอจันยังไม่เคยขี่ยนต์จักเทื่อ
อืม
เอ๊ะมาชีดวนบ่จ้ะ
มันบ่ล่นหรอก เพราะว่ายนต์มันก็บินหนึ่งเดียวบินขึ้นเทิงพุ ดินสิขี่ไปไส
อยากขี่ต่างประเทศ
ขี่ไปกรุงเทพพุกรุงเทพพุต่างประเทศพุ
ต่างประเทศ
เออเดี๋ยวโทรให้มีตู้เด้อมารับเลยตู้เอ้ยมารับดินแน่ ดินอยากขี่ยนต์
อยากให้แม่ขึ้นน้ำอ่ะ
เออเวลาก็สิขึ้นน้ำคือกัน
แม่เจ้าเคยขี่ได้ไดแม่เจ้า
ไม่ได้เคยขี่ตอนแปดปีที่แล้ว เคยขี่ไป
พ่อยังบ่เคยเทื่อพ่อยัง
ฝั่งไทยพู้
ยังบ่เคยเห็นแบบใกล้ชิดจักเทื่อ
ขึ้นจากสวรรณเขตนี่แหละไปไปกรุงเทพพี่น้องเนาะชั่วโมงครึ่ง แป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ฮอดบ่แม่ล่ะ
ตอนนั้น แป๊บเดียวก็ฮอดเลย
เนี่ยคือนู่นตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ลืมแล้วอย่าขี่ยนต์ตอนนี้ไปพระจันทร์ <laughs> ไปทางไหน
นี่นี่ยนต์นะเขาขี่ยนต์
ขี่ ขี่ยนต์น่ะนี่ ยนต์ดินแต่นี่แม่นยนต์อากาศ เนาะ
เนี่ยขี่จรวดบ่อยากขี่นู่น
ปากซีด
เจ้า
น่ะ
ได้อ
ย้านบ่ลูกเจ้าบ่ย้านบ่
เจ้าบ่ย่านบ่
บ่อยาก
โอ้เก่งแบบนี้นะให้คนบ่ย่านยนต์นี่ เก่งไปขึ้นไปขี่ยนต์พาตาดามไปขี่ยนต์ไปลุงเอ้ย ไปนั่นบ่เนาะ ที่ช่วงที่ได้ไปเนี่ยคือ อ่าเวียงจันทน์หลวงพระบางนี่แหละ พอสิได้ขี่นี่
เออครึ่งครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
อืม
สอง
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดแล้ว ขี่ยนต์เช่าไว้เด้อเด้อ
โอเค
เช่าไว้เฮียนเก่งๆได้ขี่ยนต์เนี่ยไปเฮียนต่างประเทศนำป้าลุงฟังต่างประเทศพู้นเด้อ
อืม
จัง จังได้ขี่ยนต์
อืม โอ
<laughs> ไปเที่ยวบ่อยากไป้เที่ยวบ่
ไปเที่ยว
หาเงินได้หลายๆแล้วไปเที่ยวซะแหละ
โอเค
พาพระจันทร์กับแม่นัดไปเที่ยวนำเด้อ
โอเค
เออ ไปเที่ยวกันเลยนะพระจันทร์กันมาสิซื้อมาอันนี้มากันเลย
อยาก อยากเบิ่งทาง
เออเบิ่งทางบ่ได้ไป
อยากให้ไปดูเบิ่งทาง
เออไปลงเบิ่งทาง ตาเบื่อซ้ำ อ่าเบิ่งทางปะลุง <laughs> หอลงหมอเด้อ หอลงหมอเด้อบ่นี่ฮะ
ออกไปเพื่อแขกก่อน
หอลงหมอก็เจ็บเลย ไปแค่กันว่ะ
แขกก่อน
แค่ก่อนไป
เอาวุ้นไม่ได้เอาวุ้นอ่ะ
เออพระจันทร์เติมน้ำมันพุ่นบ่
อืม
น้ำมันก็เบิดแต่
เบิดตั้งแต่มื้อนั้นผมลืม
ฝนตกห่ำแล้วนี่ปะลุงเลยเนี่ยอ้าย กำลังว่าสิกู้ต้อนปะเตอร์อันป้าชวนปะเตอร์กับลุงจอยกู้ต้อนอยู่บ่ได้กินดอกป่าวันนี้ว่าเบิดแล้วว่ะ
อืม โอ้มันตกวันนี้นะปลานะบ่เว้า
บ่มันไปเบิดแล้วพอมันไปเบิดล่าสุดตนเป็นตัวที่มันท่วมแห้งน่ะ
ลง <coughs> ยังอยู่
เพราะว่า ก่อนน้ำสิท่วมนั่นเฮาย่างลงไปหากระปูกระแป้งนี่เล่นรุดๆๆเดี๋ยวนี้สมอยน้ำบ่ติงเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืม ไปบ่ได้ติ
อืมบ่บ่มีดีใด ดันค่ามันท่วมนะเพราะว่ามันท่วมแห้งโพดเด้
พากันลงบ่ได้เนาะ อืม
อ้าเก้าอี้งามแท้พ่อ
ใช่
สีเป็นสี
ใช่
เก้าอี้นั่งอยู่ชวน
อืม
พระจันทร์ว่าสิลงไปเฮ็ดแพ
ก็สิลงไปเฮ็ดอืม
เอาเอายังไม่กระจาดบ่
เรือ เฮ็ดเรือแพก่อนพี่น้อง
มันดกที่เนาะ
<laughs> มันสิจมเนาะนี่เนาะ
ราคาก็แพง
อืมราคาก็แพง
เรือน่ะมันแพงโพดลูก
<laughs> คือมันแพงประจันวะ
สี่ล้าน
สี่หาละสี่ด้าน
สี่ล้านห้า
สี่ด้านห้า
แม่มันน้องเขามันเด็กบ่
ว่าสิซื้อเรือไปให้น้องเชิญ
น้องเขามันดึก พาย
พายดินอยู่ในหนองอยู่แล้วไงมาถามราคาเบิ่งว่าป๊อสี่ล้าน
พายงมปลา เปิดดู อ่า
สี่ล้านห้า โพดโพ
ใช่ไหมเนาะ
อย่าเลยข่อยก็ได้
อ่า
สิไปหาตัดกระปุกกระปิกเอาก็พอว่ะ
อืม <laughs> ซื้อกันนั่นนี่ยังตีนรถ อ่ อะไรนะ เอาพี่น้องเลยเนาะไปตอนนี้ฮอดสิได้ ฝนตกกระนำลงมาบาทนี่โอ
แห้งแท้
้ วันนี้สิได้กินปูกินปลาตอนอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
กำลังเว้าอยู่ว่าสิไปมั่งต้อนออกแล้วว่ามันซีสิเบิดฝนแล้วว่ะ
อืม ยังบ่ทันเบิดเลย
มาอีกแล้ ว
มันสิได้เป็นว่ารุ่น ตากก้อนเข่าอยู่ได้เนี่ยจักเทื่อ
อ่า อ๋อฝนตกแห้งเนาะ
สิได้ตากเรือ
ยัน
ก้อนเข่าอยู่ดอกเพิ่นสิเจาะ
ยันห้าม หาบฝนอันหาบเข่านี่ฝนอยู่เนาะ เออถูกถูก แห้งอะไร ทางจนบ่เห็นเนาะนี่ มัวเลย
มันด้านรถเนี่ยเนี่ย
เออมันล่างรถให้แล้วพระจันทร์
อืม
เออพระจันทร์
อันเนี้ยอันนี้ก็ฮุกให้
เอออันนี้ก็ฮุกให้พร้อม เออจักความแท้ คนนี่ ฝนตกล่างรถให้พระจันทร์เด้อจักว่าพระจันทร์รถเปื้อนเนาะ
บางทีแล้วอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยพี่น้องเลย
อ่า
<laughs>
ไม่ใช่เชื่อสตาร์ทไว้อุ่นเครื่องเพิ่นได้ยันโหนเจาะ
หนู ตัดสายไฟ
สายไฟมา โอ้ยฝนตกฝนตกฟ้าลงเฮ้ย สิลงไปจังไดล่ะบัดนี้ สาวบริน
เช้าเช้า
โอ้ยป่าลุงเอ้ยทะลุมาพี่มีฝนจากมิด มีฝนตกแห้งหมองเดียวนั่นละ กำลังคิด
นี่ตามมวลมิ่งชื่อ
เนาะ กำลังคิดอยู่ว่าสิพาลงดินลงขวดได้ได้นี่วะ ลงยากแล้ว มาบ่แห้งกันกุ้นทางนี้
แกขี้ดินแห้ง
มีแต่ขี้ดินแห้งนะลูก โอ้ยล่ะแม่ ล่ะแม่บ่สำบายคิงฮ้อนทวนๆ
วันคะ
ชวนชัดบ่ มีพี่แสงชวนสัตว์
จะบ่งมัน
มีแต่บ่งบ่ บ่แม่นบ่งยามนี่บ่แม่นบ่งไอ้
คือว่าแล้วยามนี่มันเบิดเลย
พูนยามก่อน
มายามหม่องหนึ่งนี่ก็
เจ้าสาวไว้เด้อให้พ่อจันพามาลูกเด้อ อืม ไว้เช้าแล้วกินยาเช้า
วันเสาร์เนาะพอจะพามาเนาะ
โอเค พามาแล้วพาไปดินน้ำเด้อเพราะว่า สัญญาไว้ว่าได้หมักซิบเดี๋ยวจะพาไปดินน้ำว่ะ ชวนน้ำว่ะ ชวนน้ำกับบ่ไก่บ่ไก่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่สวรรค์นี่แหละ น้ำน้อยๆเองเนาะ เนี่ยอันนี้แม่นบ่สวนน้ำ
แม่นั่นแหละ
แม่นบ่เออ
มันดู
เห็นรูปมันอยู่เนาะ
อืม
อ๋อมีแต่ มีแต่ใบไม้
มันบ่อยากมีคนมาดินเลย
บ่ตัวนี้มันมีบ่ได้เปิดอะบ้า เขาบ่ได้เปิด
ต้องตัวพุ่นเลยที่
ต้องเป็นแต่พุ่นเขาเปิดตลอด
คาสิโน
ตัวนี้เขาเปิดแต่เทศกาลซื้อ ไปใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง แดดจ้าปานไปสั่งบาทนี่มาลุงเลย ปึ๊บ ใช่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  มีคนบ่คิวหลายบ่ เอ
มีไป
อคือสมอยอยู่เนาะเห็นจักอยู่ แล้วไปแล้วบ่ แม่นบ่รถเรา โอ้มีไฟเลยดิ
อืม
น่ะมีแต่สาวแพทย์นั่งล้มกันอยู่
อืม
ไปใช่ไปลงเลยเนาะลงไปลง
แบบนึง
ยังบ่ได้อ่านั่นมาเลยเนาะ อืมยังยังบ่ฮู้บ่ได้เบิ่งหยังเลย เห็นแต่ที่ดินเพิ่นอยากขายนะ <laughs> ทางเขาวัดโคกเลยเวียนอยู่แต่ว่าหมองเศร้านี่ยังยังบ่เห็น แต่ว่าเฮาบ่ฮู้บ่ นี่ ฮอด เอาโอ้หันรุดเลย อันนี้ออก เงียบคิวแรกคิวเดียว
อืม
มีภัย
เจ็บบ่ลูก
เจ็บบ่เจ็บเพิ่นไม่ เคลียร์เหงือกอันนั้นเคลียร์ปาก มันเป็นหยังน่ะเพิ่นตกใจซื่อ
อืม มันกวดไข้ซื่อ
ปวดไข้เบิ่งว่าเจ้ามี น้ำคอน่ะอยากห้างกันเด้ว่าเจ้าน่ะมีหยังมีตุ่มในคอบ่ เพิ่นว่ากำลังสิเป็นไข้
ๆเป็นหยังเพิ่น
กำลังสิเป็นไข้
เอายาให้แล้วก็เซา มาดู
เช้าคุณผ่านบาท
โดย เออ บ่หายเลยแม่เด้อ
ไปตลอดเลย
เป็นไข้หยังอันสมอ
ไข้ปอดอักเสบคออยากแดงแน่
อืม อืม
นี่หนึ่งบ่วงสามเวลา
โดย
เต็มแสลงอยู่เด้อหาซีซี
โดย
ตัวนี้เศร้าแรง ตัวนี้หนึ่งบ่วงสาม
เอากินเทื่อละเอ่อเทื่อละแสลงเนาะ
แม่แม่ ไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี กับบ่มี
โดย
สายพันธุ์ บี กับบ่มีโควิดกับบ่มี
โดย แต่ไข้ธรรมดาเนาะ ไข้ลงบัดลงคอเป็นเท่าใดเนาะ เจ็บบ่
เจ็บแห้งพุ่นน่ะ
เป็นชักสองเข็มเด้
ตั้งสองวัน ตั้งสองวันเจ็บแห้งพุ่นหรอปะเอาเด้อแลนเด้อแลนเด้อ
<laughs> อืม ตาย
อึบชา เออเออเออ
อืมเช้าเด้เนาะบ่เป็นหยัง ค่าเดียว
ผ่านมาได้แล
แป๊บอย่างเดียว้
ว
มันซักตัวหนึ่งมันน้ำมันบ่ออก
สัก ยังเข็มไปมีปัญหาบ่เพิ่นว่า
เออมันไตเข็มตัน
ก็เลยเปลี่ยน
เข็มตัน
เปลี่ยนอีกเข็มนึงโอ้เพิ่นคือบ่จีดจีดเบิ่งกันบ่ หรือว่าแนวใด
เพิ่นบ่ได้จีดเบิ่งเพิ่นแกะออกมาแล้วเพิ่นจุบเลย
ว้าเนาะ พอสิจีดเบิ่งได้แต่เก่า
ฉันก็ได้เจ็บอันเดียวเลย
มันก็เลยได้เจ็บสองข้างเลยปะลุงเอ้ยเจ็บแฮงแล้วว่ะ
เจ็บเองบ่
เจ็บแฮงอีด่าแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไปสิให้เอาจะบ่ให้บ่ให้บ่ให้เช้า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 อ่ะ
เช้าได้เห็น บ่เป็นหยังไปไปบ้านจังไป
เช้าไปไปไปเช้าวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปะลุงเบิ่งอยู่ปะลุงว่าคนเก่ง
เอามาเนาะ
อืมตอนชักมือกับชักบ่เข้า ลุงชัยนั่งเหนียวอีดินี่แม่แม่รัดก็คืออะไรค่าย่อยน้ำ
ยังเหนียวบ่ลูก
อืมชักมือกับน่ะนี่ได้ได้นี่มาน่ะเต็มเลย เมื่อไรพอจักร้านจักแสน
เก้าแสน
โอ้ แพงกว่าเก่า แต่เก่าหรือวางเจ็ดแสนเจ็ดแสนตาย
อืม
มาวันนี้ดูโอ้แม่ไม่รักก็คืออะไรแทนดุ เพราะว่าลูกเจ็บเด้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออกินข้าวบ่ลูกกินข้าวบ่ กินข้าวบ่บ่กิน เมื่อเลยบ่ โอเคจะเมื่อเลยจะไปลุงเลยเนาะ เป็นหยังพ่อ
ไข่อันวัดธรรมดา ไข่ลงคอ
ไข่ลงคอยซื้อบ่ไม่ได้แม่นไข่วัดใส่
บ่บ่มีเพิ่น
หยังกะ ไข่วัดใหญ่วัดเยอะบ่แม่นเนาะ
อืม
โดยโอ้ยดีแล้วสันเป็นไข่ธรรมดาครับก็โอเคแหละกินยาแล้วก็ลง
ไข่ลงคอไข่ ไข้หวัดไข่ไอธรรมดา
ปอดอักเสบเรากินได้ยินแต่ว่าปอดอักเสบอักเสบเลยอุ้มสาวน้อยเพิ่นออกมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปอดบ่ดีบ่ดอกว่ะ เอ้ยเนาะ มายามใดก็เกี่ยวกับปอดนี่แหละ แต่ว่าบ่ได้ไอเด้อเนาะลินเนาะเฮาบ่ได้ไอเนาะ ให้หาซื้อกับข้าวเมื่อสู่ไอ้ครีมกินก่อนใส่ไอ้ครีมเฝ้าห้านถ่าอยู่เพื่อนกับเอื้อนี่ บอกเพื่อนถ่าเด้อว่าพาน้องมา หาหมอก่อนนะกินได้
น่าจะ
ใช่น่ะพอเอากินบ่ได้เออเดี๋ยวจอดซื้อน้ำก็ได้ครับ น้ำมันเบิดที่หมาดเด้อ จอดหาที่หมาดที่ทางที่นายกินกาแฟบ่ ก็จะไม่ได้กินกาแฟเราดึงดึงข้างล่าง
ไม่มากบ่
ที่หมาดขึ้นแล้ว แหมดีแล้ววันนี้เมื่อก็กินยาบ่เพิ่นบอกเมื่อได้กินได้เลยบ่ หรือว่ายาเศร้าก่อน เราซักยาเรียบร้อย
มันเขียนลง
เออ ไปหาน้องตาแล้ว กดเงินแล้วบอกมีเงินให้พอ ไปซะป้าลุงเอ้ยเนาะลาน เด็กเช้าเด้อบาทนี่ มาหาหมอเลย นั่นได้บริสั่งเค้กมาให้ไอ้ต้าเนาะ วันเกิดไอ้ต้าบริสั่งเค้กให้เรา อ่าเอาเสียไว้พอพอคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้พาตาดำเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย สบายดีป้าลุงกัน สบายดี ป้าลุงกินจุอ่างป้าลุงเลย ไปแล้วไปพระจันทร์ซื้อน้ำปะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อ